อ่านักเรียนอ่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องเรียนกับครูนะคะ รอบของสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเป็นสูตรเคมีแล้วก็สมการเคมี ตามหลักปกติโดยทั่วไปอ่ะสูตรเคมีอ่ะหนูจะรู้จักในเรื่องของสูตรโมเลกุล หรือถ้าเกิดจะเป็นการที่ครูเรียกบ่อยๆ ก็คือจะเป็นสูตรของสารประกอบ ตอนนี้มันจะมีที่มาของคำว่าสูตรโมเลกุลหนึ่งอันนะที่เป็นตัวหลักคือคำว่าสูตรโมเลกุลของอีตัวเนี้ยกับคำว่าสูตรของ empirical ก็คือตัวนี้ หรือเขาจะเรียกว่ามันเป็นสูตรอย่างง่ายก็ได้ตรงสองตัวนี้มันจะมีความสัมพันธ์กันโดยวิธีการหาจากจำนวนเอ่อจำนวนกรัมจำนวนอนุภาคจำนวนปริมาตรหรือกลุ่มของจำนวนโมเลกุลนะคะ ก็แล้วแต่ว่าโจทย์จะให้องค์ประกอบอะไรมา แล้วก็ให้เอาข้อมูลพวกนั้นอะไปหาสูตรโมเลกุลออกมา หรือไปหาสูตร empirical ออกมาว่ามีอัตราส่วนเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น พอเวลาเราดูความสัมพันธ์นะคะนักเรียน สูตรโมเลกุลกับสูตร empirical จะมีความสัมพันธ์กัน โดยถ้าเกิดสมมติว่าเราหาสูตร empirical มาได้แล้ว เราจะเอาสูตร empirical ไปคูณอยู่กับ n เราถึงจะได้สูตรโมเลกุลออกมา ซึ่งอีสูตรโมเลกุลตรงเนี้ยพอเวลาเขาจะให้หาค่ะ เขาจะให้ เอ็ม ดับเบิลยู ของสารประกอบตัวนั้นมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็เราก็เอาไปแทนค่าหา ดังนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆ คือ empirical จะเป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ โมเลกุลเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่หามาได้จาก empirical อีกทีหนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ ตอนนี้พอเวลาเราหาสูตร empirical เนี่ยขั้นตอนของการหามันคือ เราจะดูก่อนว่าธาตุองค์ประกอบที่เขาให้มาเนี่ยมีธาตุอะไรบ้าง อย่างเช่นมี C มี H มี O มี N ก็ดูองค์ประกอบแต่ละตัว แล้วเราก็จะหาอัตราส่วนอย่างต่ำของสารองค์ประกอบนั้นๆนะคะ อ่าหนูมาดูวิธีการหามันไม่ได้ยากนะ พอวิธีการหาใช่ไหมคะ เราจะหาโดยอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าอะไร ข้อนี้โจทย์บอกว่าอ่าโจทย์บอกว่าอะไรข้อนี้ โจทย์บอกว่าธาตุตัวนี้ที่เขาให้มาก็คือเป็นองค์ประกอบของผงคาร์บอน ซึ่งผงคาร์บอนเนี่ยมีจำนวน หนึ่งจุดสอง กรัมนำมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศ สามจุดสอง กรัม จงหาสูตร empirical ของสารประกอบนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ หนึ่ง เราต้องดูละโจทย์ให้คาร์บอน เพราะฉะนั้นคาร์บอนคือตัวอะไร ตัว C ใช่ไหม โจทย์ให้อะไรมาอีก โจทย์ให้ออกซิเจนมา ออกซิเจนคือตัว O สิ่งที่โจทย์ให้มาคือคาร์บอนมีจำนวนกรัมเท่ากับ สิบสอง ออกซิเจนมีจำนวนกรัมที่ให้มาคือ สามสิบ อ่า ขอโทษ สามจุดสอง เราเอาสิ่งที่เขาให้มาค่ะลูก ไปหาร เอ็ม ดับเบิลยู ของมัน ทำไมครูถึงให้บอกว่าเอาไปหาร เอ็ม ดับเบิลยู ของมัน เพราะว่าโจทย์ให้มาตรงเนี้ยเป็นกรัม อันนี้เขาเรียกว่าอัตราส่วนโดยมวล แต่ถ้าสมมุติว่าโจทย์ให้หน่วยมาตรงนี้เป็นปริมาตรที่ เอส ซี พี หนูก็ต้องเอาไปหาร ยี่สิบ สองจุดสี่ ถ้าโจทย์ให้ตรงนี้เป็นหน่วยของโมเลกุลหรือหน่วยของอะตอม หนูก็ต้องเอาไปหาร หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ กำลัง ยี่สิบสาม มันก็จะเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเหมือน G ส่วน เอ็ม ดับเบิลยู นั่นเอง พอเวลาหนูหาออกมาได้แล้ว อันนี้จะได้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้หนูได้เท่ากับ ศูนย์จุดสอง อันเนี้ยพอเวลาเราหาเสร็จเราเรียกอัตราส่วนตรงนี้ว่าเป็นอัตราส่วนโดยมวล หลังจากนั้นเราจะหาสูตร empirical เป็นขั้นตอนที่สอง เราเรียกว่าอัตราส่วนโดยโมล เพราะว่า อี ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดสอง ที่เราได้ในขั้นตอนแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจำนวนโมลละ เราเอาจำนวนโมลน้อยหารตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้หารด้วยอะไร อันนี้ก็จะหารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ข้อนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง หาร ศูนย์จุดหนึ่ง อันนี้จะเป็น ศูนย์จุดสอง หาร ศูนย์จุดหนึ่ง ได้อัตราส่วนออกมาเป็น หนึ่งต่อสอง ดังนั้นสูตร empirical จะเป็น C หนึ่ง อะตอม แล้วก็ออกซิเจน สอง อะตอม แค่นี้เองนะคะ อ่ะ หนูมาดูนะ ข้อต่อไปเขาบอกว่าสารประกอบชนิดหนึ่งประกอบด้วย P ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ N สิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คลอรีน หกสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ จงคำนวณหาสูตร empirical เหมือนกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเวลาหนูตั้งลูกปกติเลย N อ่าไม่ใช่ N P ต่อ N แล้วก็ต่อ Cl คลอรีน หนูเอา M เอาเอามวลที่เขาให้มาก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือเทียบจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมวลก็คือ ยี่สิบหกจุดเจ็ด อันนี้จะเป็น สิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ หกสิบเอ็ดจุดสอง หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ของแต่ละตัว เพราะฉะนั้น P มี เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ สามสิบเอ็ด N มี เอ็ม ดับเบิลยู สิบสี่ แล้วก็คลอรีน สามสิบห้าจุดห้า ใช่ไหม อันนี้จะได้ออกมาเป็น ศูนย์จุดแปดหก ศูนย์จุดแปดหก แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดสอง เพราะฉะนั้นด้านบนเราจะเรียกว่าอัตราส่วนโดยอะไร โดยมวล ถูกต้องปะ แล้วเรามาหาอัตราส่วนโดยโมล เพราะฉะนั้นเราเอาค่าน้อยทำไมตลอด หารตลอด อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดแปดหก หาร ศูนย์จุดแปดหก อันนี้ ศูนย์จุดแปดหก ก็หาร ศูนย์จุดแปดหก อันนี้ หนึ่งจุดเจ็ดสอง ก็หาร ศูนย์จุดแปดหก เหมือนกัน อัตราส่วนที่หนูจะได้ออกมาจะเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นจะเป็น พี เอ็น ซี แอล ห้อยอะไร ก็จะได้ห้อยสองออกมา ก็จะเป็นประมาณนี้ พอได้นะ อ่ะ ตอนนี้อันต่อไป สารประกอบชนิดหนึ่งมีธาตุคาร์บอนอยู่ เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และมีธาตุไฮโดรเจนอยู่ เจ็ดจุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ จงหาสูตร empirical อันนี้ทำเหมือนเดิม เหมือนเดิมทำยังไง อ่ะ อีกด้านหนึ่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นโจทย์อย่างเดียว อันนี้ทำเหมือนเดิมก็คือ มองเห็นปะวะ มองไม่เห็น ครูยกนิดหนึ่ง ปึ๊บ อ่ะ อันนี้น่าจะมองเห็นอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร C ใช่ปะ มองเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็น C ต่อ H ใช่ปะ สิ่งที่โจทย์ให้มาคือ C เก้าสิบสองจุดสาม แล้วก็สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกอันหนึ่งคือไฮโดรเจน เจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ใช่ไหมคะ หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู คือ สิบสอง อันนี้ เอ็ม ดับเบิลยู คือ หนึ่ง ก็จะได้เป็น เจ็ดจุดหกเก้า ต่อ เจ็ด จุดเจ็ดหนึ่ง หลังจากนั้นหนูทำยังไงต่อ ก็คือเอาตัวที่น้อยหารตลอด เขาเรียกว่าอัตราส่วนโดยโมล ก็เอา เจ็ดจุดหกเก้า หารตลอดทั้งสองอัน แต่อันนี้ค่ามันใกล้เคียงกัน มันก็เลยเป็น หนึ่งต่อ หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ หนูก็จะได้สูตร empirical มาว่าเป็น ซี เอช เพราะว่าเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง ตรงตัวนะคะ ส่วนมาดูข้อนี้ ข้อนี้โจทย์ให้อะไรมา สิ่งที่โจทย์ให้มาในข้อนี้ ข้อนี้โจทย์จะให้เอ่อ เอ จี มา สองจุดหนึ่งสี่ กรัม N มา ศูนย์จุดสองแปด กรัม ถูกต้องปะ แล้วก็ให้ O มาเป็น ศูนย์จุดเก้าหก กรัม จงหาสูตร empirical ของสารประกอบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นอะไร เอ จี ต่อ N ต่อ O แล้วก็เอาค่าของมันใส่ลงไป พอค่าของมันใส่ลงไปปุ๊บ อันนี้หารด้วย เอ็ม ดับเบิลยู ของมันก็คือ หนึ่งร้อยแปด อันนี้หารด้วย สิบสี่ แล้วก็อันนี้หารด้วย สิบหก ถูกต้องไหม มันจะได้อัตราส่วนออกมาเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์จุดศูนย์หก อันนี้คืออัตราส่วนโดยมวล เพราะเราเอา เอ็ม ดับเบิลยู ไปหา หลังจากนั้นครูเขียนไม่พอ ครูมาต่อตรงนี้ เอ จี เอ็น โอ เอาค่าอะไรหารตลอด เอาค่าน้อยหารตลอด เพราะฉะนั้นตัวนี้อะไรน้อยสุดก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง น้อยสุด ถูกต้องไหมอ่ะ เลือกมา อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง หาร ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์หก หาร ศูนย์จุดศูนย์สอง ได้อัตราส่วนออกมาเป็น หนึ่งต่อหนึ่งต่อสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็น เอ จี เอ็น โอ ห้อยสาม แบบนี้นะคะ หนูก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมา ตอนนี้ นักเรียนขา มันจะมีกรณีอยู่ตรงที่ว่า ถ้าอัตราส่วนขั้นสุดท้ายของหนูอะค่ะ มันไม่ได้เป็นเลขจำนวนเต็ม แล้วมันไปเป็นทศนิยม เพราะฉะนั้นวิธีการปัดเลขทศนิยมอะมันจะไม่เหมือนตามหลักคณิตศาสตร์ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เพราะฉะนั้นหนูดูอันนี้นะ มองเห็นปะวะ อ่ะ หนูดูอันนี้ หลักการปัดเลขก็คือว่าถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็น มันเป็นอะไร มันเป็น ศูนย์จุดเก้า ให้ปัดขึ้น อย่างเช่นครูให้เป็น หนึ่งจุดเก้า อันนี้ปัดเป็น สอง ได้ ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าสมมติว่าตัวเลขที่ครูให้มันเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง อ่ะ ให้นักเรียนปัดลงได้ อย่างเช่น อันนี้เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง หนูปัดเป็น หนึ่ง อันนี้ได้ค่ะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม อย่างเช่นถ้ามันเป็น หนึ่งจุดสองห้า หนูปัดไม่ได้ละนะคะ ปัดตามหลักคณิตศาสตร์ หนูปัดให้มันเป็น หนึ่ง ไม่ได้ละ หนูต้องหาตัวเลขตรงนี้มาคูณให้มันเป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นตัวที่สามารถคูณให้เป็นจำนวนเต็มได้คือเลขสี่ สี่คูณเข้าไปปุ๊บ อันนี้จะได้ออกมาเป็น ห้า เพราะฉะนั้นเลขของหนูจะเป็นเลข ห้า นะคะ ไม่ใช่ หนึ่ง นะ สมมติอันต่อไปเป็น หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม ครูปัดลงได้ไหมเหลือ หนึ่ง อันนี้ปัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันปัดไม่ได้ปุ๊บ หาตัวเลขเพื่อเอามาคูณให้ได้เป็นจำนวนเต็มใกล้เคียงที่สุด ครูเอาเลขสามมาคูณ พอเอาสามมาคูณปุ๊บ ครูจะได้ สามจุดเก้า อี สามจุดเก้า ตรงเนี้ยลงท้ายด้วย เก้า เราสามารถปัดเป็น สี่ ได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขตรงเนี้ยจะเป็นเลข สี่ แทน อ่ะ ถ้าสมมติข้อนี้เป็น หนึ่งจุดหก ล่ะ หนึ่งจุดหก หนูปัดเป็นอะไรได้ครู หนูปัดเป็น เอ่อ สองเลยได้ไหม อันนี้ปัดไม่ได้ เพราะฉะนั้นพอเวลาหนูหาเลขมาคูณ มันจะเป็น หนึ่งจุดหก คูณอะไร คูณสาม เพราะว่า หก สาม สิบแปด ลงท้ายด้วย แปด อันนี้จะได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูจะเป็น สี่จุดแปด พอ สี่จุดแปด ปุ๊บ อารมณ์อร่วยได้ ปัดเป็นเท่าไหร่ลูก ปัดไปเป็น ห้า เพราะว่า เอ่อ จำนวนเต็มที่เราใช้ก็จะได้เท่ากับ ห้า เป็นแบบนี้ ดังนั้นการปัดเลขต้องดูทศนิยมด้วยนะคะ ไม่ใช่ตามหลักคณิตศาสตร์นะที่ว่า เอ่อ น้อยกว่า ห้า แล้วปัดลง แล้วก็มากกว่า ห้า ปัดครึ่งทำไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ครูขอย้ำว่าการปัดจะปัดในลำดับขั้นตอนสุดท้ายคือหาอัตราส่วนอย่างต่ำของจำนวนโมลมาเรียบร้อยแล้วเท่านั้นนะคะ อันนี้คือวิธีการหาสูตร empirical นะ อ่ะ มาดูอันที่สอง อันนี้มี สิบ ข้อเด้อ สิบ ข้อทำมาให้ครบนะคะ อ่ะ มาดูอันที่สอง อันที่สองจะเป็นแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสาม แบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสาม เนี่ย สิ่งที่โจทย์ให้หาคือโจทย์ให้หาสูตรโมเลกุลนะ อันนี้โจทย์ให้หาสูตรโมเลกุล อ่ะ หนูลองดู แบบฝึกหัดเนี้ย สูตรโมเลกุลนะคะ มันจะเป็นพี่น้องกับสูตร empirical ที่ครูบอก เพราะฉะนั้นพอเวลาเราหาสูตรโมเลกุล มันจะเป็นสูตรของมันคือสูตรโมเลกุลมีค่าเท่ากับสูตร empirical แล้วก็คูณด้วย n ทีนี้พอเวลาหาค่ะนักเรียนสูตรโมเลกุลตรงเนี้ยมันจะหาได้มาจากการที่โจทย์ต้องกำหนด เอ็ม ดับเบิลยู มาให้ว่าสารประกอบตัวนั้นมี เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอาสูตร empirical ที่เรามีอะค่ะ ไปไปคูณอยู่กับ n แต่ว่าข้อนี้โจทย์เขาบอกว่าให้เอามาจากแบบฝึกหัดที่ เจ็ดจุดสอง อย่างเช่น เจ็ดจุดสอง ข้อหนึ่งที่เราคำนวณเมื่อกี้ เราได้สารประกอบที่มีสูตร empirical เป็น ซี โอ ห้อยสอง ใช่ไหม เพราะฉะนั้นพอเวลาหนูแทนค่าค่ะ empirical ตรงนี้จะเป็น ซี โอ ห้อยสอง แล้วก็คูณ n มันจะเป็นแบบนี้ ส่วนสูตรโมเลกุลเราจะเอาค่า เอ็ม ดับเบิลยู ของมันมา ซึ่ง เอ็ม ดับเบิลยู มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สี่สิบสี่ ตามที่โจทย์กำหนด มันก็จะได้ สี่สิบสี่ อยู่ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้ครูแทนค่านะ อันนี้เป็น สี่สิบสี่ ดึงลงมาเหมือนเดิม อันนี้คาร์บอนไดออกไซด์ C คือ สิบสอง O คือ สิบหก คูณ สอง แล้วก็คูณอยู่กับ n ดังนั้นตรงนี้ค่ะลูก มันจะได้เท่ากับ สี่สิบสี่ n อันนี้ดึงลงมาเหมือนเดิม ครูต้องการหา n ค่ะ เพราะฉะนั้น สี่สิบสี่ ตรงนี้จะคูณหนูย้ายข้างไปเป็นอะไรคะ ย้ายข้างไปเป็นหาร เพราะฉะนั้น n จะมีค่าเท่ากับ สี่สิบสี่ หารด้วย สี่ ก็จะตอบเท่ากับ หนึ่ง พอตอบ หนึ่ง ปุ๊บ เราจะเอา หนึ่ง ตรงเนี้ย หนึ่ง ตัวเนี้ยเปรียบเสมือน n เราจะคูณเข้าเข้าไป เพราะฉะนั้น หนึ่ง คูณเข้าเข้าไปตรงนี้ปุ๊บ C ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง O ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง นะคะ สูตรโมเลกุลที่ได้ออกมาก็จะเป็นตัวเดิมก็คือ ซี โอ ห้อยสอง อ่ะ เรามาดูข้อต่อไปกัน ข้อต่อไปอันนี้ครูให้เป็น อ่ะ ตัวนี้ใช่ไหม อันนี้สมมติว่าถ้าเกิดสมมติเราเอามาจากข้อที่เท่าไหร่ ข้อที่แบบฝึกหัดที่หนึ่งเมื่อกี้ใช่ปะ ข้อนี้มันเราจะได้ข้อสองมาเป็น พี เอ็น ซี แอล สอง เพราะฉะนั้นหนูดูนะ อันนี้โจทย์ให้สูตร Empiric อ่า เอ็ม ดับเบิลยู มาเท่ากับ สองร้อยสามสิบ สูตรโมเลกุลเอา เอ็ม ดับเบิลยู มา อันนี้คือสูตร Empirical คูณ N อันนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก สองร้อยสามสิบ อันนี้จะเป็น พี เอ็น ซี แอล ห้อยสอง แล้วก็คูณ N เอ็ม ดับเบิลยู ตรงนี้ครูไม่ต้องแจกแจงเนาะ สามสิบเอ็ด บวก สิบสี่ บวก สามสิบห้าจุดห้า คูณด้วย สอง อันนี้ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ได้ หนึ่งร้อยสิบห้า ปุ๊บ อันนี้เป็น n ใช่ไหม เราต้องการหา n ตรงนี้จากคูณย้ายไปเป็นอะไร ย้ายไปเป็นหาร เพราะฉะนั้น n มีค่าเท่ากับ สองร้อยสามสิบ หาร หนึ่งร้อยสิบห้า มีค่าเท่ากับ สอง สอง อันนี้เปรียบเสมือน n เราเอาคูณเข้าเข้าไป เพราะฉะนั้น p ออกมาจะเป็น p ห้อยสอง n ห้อยสอง แล้วก็ ซี แอล ห้อยสี่ มันก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะ อ่ะ มาดูข้อตัวต่อไป อันนี้ในแบบฝึกหัดที่หนึ่ง ในข้อที่สาม เราได้สูตร empirical มาเป็น C กับ H โจทย์ให้อะไรมา เอ็ม ดับเบิลยู เท่ากับ เจ็ดสิบแปด อันนี้ครูเขียนย่อลงมาเรื่อยๆแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น เจ็ดสิบแปด มีค่าเท่ากับสูตร empirical คูณ n อันนี้ก็ ซี เอช สิบสอง บวกหนึ่ง เป็น สิบสาม เราหาอะไร เราหา n จากคูณย้ายไปเป็นหาร เพราะฉะนั้นจะเป็น เจ็ดสิบแปด หาร สิบสาม ได้เท่ากับ หก เราเอาคูณเข้าค่ะ หก ตัวนี้คือ n ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสูตรที่ได้ออกมาเป็นสูตรโมเลกุลจะเป็น ซี หก ไฮโดรเจน หก อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสูตรโมเลกุล หาได้จากสูตร empirical โอเคนะคะ อ่ะ เรามาดูอันต่อไปนะคะ อันนี้คือชุดที่สอง ส่วนชุดที่สาม อันนี้ก็มี สิบ ข้อเหมือนกันเด้อ ทำสิบข้อนะคะ เอามาจากแบบฝึกหัดแรก อ่ะ ส่วนข้อนี้ อันนี้จะเป็นวิธีการลัด วิธีการลัดก็คือว่าเขาจะให้อะไรหนูมาเลย ให้สูตร empirical มาเลย แล้วอันนี้ให้ เอ็ม ดับเบิลยู มาเลย ก็คือมวลโมเลกุล แล้วอันนี้เขาให้หาว่าสูตรโมเลกุลมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ พอเวลาหนูหา หนูหา เอ็ม ดับเบิลยู ของสูตร empirical นี้ก่อน หนูเอา สิบสอง บวก สอง แล้วก็บวก สิบหก ได้ สามสิบ หนูเอา สามสิบ เนี่ยค่ะลูกไปหาร หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นในนี้จะเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ หาร สามสิบ ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้เท่ากับ หก แล้วเอา หกอะค่ะ ไปคูณเข้าตัวนี้สูตร empirical เพราะฉะนั้น C มันจะได้เป็น ซี หก ไฮโดรเจน สิบสอง แล้วก็ O ก็จะเป็น หก คำตอบของหนูก็จะเป็น ซี หก ไฮโดรเจน สิบสอง โอ หก อ่ะ อย่างเช่นข้อนี้ข้อที่สอง ซี สิบสอง ไฮโดรเจน อ๋อ ขอโทษ ซี สอง ไฮโดรเจน หก O ก็เป็น สิบสอง คูณ สอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกกับ หก บวก สิบหก ได้ สี่สิบหก สี่สิบหก หาร สี่สิบหก ได้เท่ากับ หนึ่ง สูตรโมเลกุลที่ได้ตัวเดิม คือ ซี สอง ไฮโดรเจน หก O อ่ะ ถ้าเป็นตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น สิบสอง บวกอะไร บวก สอง บวก สาม ห้าจุดห้า ได้เป็น สี่สิบเก้าจุดห้า เอา สี่สิบ เก้าจุดห้า มาหารอะไร หารกับ เก้าสิบเก้า อันนี้ก็จะตั้ง เก้าสิบเก้า หาร สี่สิบเก้าจุดห้า ได้ สอง เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลตรงนี้ของหนูจาก ซี หนึ่ง ก็จะกลายเป็น ซี สอง ไฮโดรเจน สอง ก็จะกลายเป็นไฮโดรเจน สี่ แล้วก็คลอรีน หนึ่ง ก็จะกลายเป็นคลอรีน สอง นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือวิธีการหารวบรัดไปเลยเนาะ โดยอันนี้ก็จะมีจนถึงข้อสุดท้ายทำให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะ โจทย์ให้อัตราส่วนมาแล้วโจทย์บอกว่าข้อนี้ให้นักเรียนหาสูตรโมเลกุลเลย ถึงเขาจะบอกว่าเป็นสูตรโมเลกุลเลย แต่เริ่มแรกหนูต้องหาสูตรอะไรก่อน สูตร empirical เพราะฉะนั้นหนูใช้อัตราส่วน อันนี้โจทย์ให้มาเป็นอะไร เป็นกรัม อันนี้ก็ให้มาเป็นกรัม อันนี้ก็จะเป็น C ต่อ H ก็จะเป็น ศูนย์จุดสามหก หาร เอ็ม ดับเบิลยู สิบสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง หาร เอ็ม ดับเบิลยู คือ หนึ่ง ก็จะเป็นประมาณเนี้ยแล้วก็ได้อัตราส่วนอย่างต่ำมาปุ๊บ เอาตัวที่น้อยหารตลอด อันนี้ใครน้อยก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สาม ก็จะหารตลอดทั้งสองตัวได้ หนึ่งต่อสี่ เพราะฉะนั้นสูตร empirical ของหนูตรงนี้คือ ซี เอช ห้อยสี่ เรามาหาสูตรโมเลกุลค่ะ อันดับที่สองก็คือ หกสิบสี่ ต่อ ซี เอช ห้อยสี่ คูณ N ที่เราหาได้ อันนี้คูณกันได้เท่าไหร่ สิบสอง บวกกับ สี่ เป็น สิบหก สิบหก เอาย้ายไปเป็นหารก็ หกสิบสี่ หาร สิบหก ได้ สี่ เพราะฉะนั้นสูตรโมเลกุลจะเป็น C ห้อยสี่ ไฮโดรเจนห้อยแปด ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่สาม ตอนที่สามของแบบฝึกหัดนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกันกี่ข้อ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ข้อมี สิบเอ็ด ข้อ จนถึงหน้านี้ แปดสิบหก ก็จะเป็น สิบเอ็ด ข้อประมาณนั้นนะคะ ทำให้ครบทุกอันเดอร์ ชดเชยที่เราไม่ได้เรียนไปเมื่อเสาร์ที่แล้ว แล้วก็ เอ่อ เสาร์ก่อนนู้นด้วย แล้วก็ส่วน เอ่อ อีกอันหนึ่งที่หนูต้องทำให้เรียบร้อยก็คือการดุลสมการเคมี ซึ่งเราก็ดุลมาบ่อยๆอยู่ละ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างอันนี้ สมมติอันนี้ใช่ป่ะ วิธีการดุลสมการเคมี เพราะว่าการดุลสมการเคมีเขาเรียกว่าเป็นการดุลอัตราส่วน แล้วหนูจะต้องใช้ในการคำนวณในเรื่องของต่อไป เรื่องต่อไปว่า เราจะได้ปริมาณสารเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นพอเวลาเราจะไปคำนวณปริมาณสารนะคะนักเรียน เราต้องดุลสมการเคมีให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเอาไปคำนวณปริมาณของสารได้ พอเวลาเรามองเรื่องเอ่อการดุลสมการเคมีเนี่ย เราจะพิจารณาทีละตัวใช่ไหม อย่างเช่นอันเนี้ยครูจะดู เอช จี ประหลอด อันนี้มีหนึ่งอะตอม อันนี้มีหนึ่งอะตอม อ่ะ เท่ากันละ ครูมาดูอันต่อไป K K อันนี้มีหนึ่ง K อันนี้มีหนึ่ง เท่ากันละ ครูมาดู I I ตรงนี้มีหนึ่ง แต่ I ตัวนี้มีสอง พอครูเติม I ตรงนี้เป็น อ่า อันนี้มีสองใช่ไหม เลขที่ครูจะเติมอันต่อไป เพราะฉะนั้นเลขตรงนี้ครูต้องเติม I ตรงนี้ด้วยเลขอะไร เลขสองถูกต้องไหมอ่ะเลขตรงนี้ครูต้องเติมด้วยเลขสองเพื่อให้ I มีจำนวนเป็นสองอะตอมเท่ากัน พอครูเติม K ตรงนี้เป็นสอง K ตัวนี้มีหนึ่งครูต้องเติม K ตัวนี้เป็นเลขอะไร เลขสองเหมือนกัน พอครูเติมเติม K ตรงนี้เป็นเลขสองปุ๊บ เอ็น โอ กรุ๊ปนี้ ก็มีสอง เอ็น โอ ห้อยสามกรุ๊ปนี้ก็จะมีสองเหมือนกัน ก็จะได้ออกมาละ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนที่ครูจะได้ในข้อนี้ก็คือจะเป็นอะไรลูกหนึ่งต่อสองต่อหนึ่งต่อสองอ่ะเดี๋ยวครูเขียนต่อแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งต่อ สองได้เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อ สองอ่ะก็จะได้เป็นแบบนี้ออกมา ก็จะประมาณนี้เนาะอ่ะนี้มาดูข้อต่อไปข้อที่สองอันนี้ไฮโดรเจน ไฮโดรเจนมีสองออกซิเจนมีสองอันนี้ไฮโดรเจนมีสองออกซิเจนมีหนึ่งเติมเลขอะไรลูกด้านขวามือ เติมเลขสอง พอเติมเลขสองแล้วปุ๊บมันทำให้ออกซิเจนมีสองก็จริงแต่ไฮโดรเจนเพิ่มเป็นสี่พอไฮโดรเจนเพิ่มเป็นสี่หนูต้องมาเติมไฮโดรเจนด้านไหนด้านซ้ายมือก็คือให้เป็นสี่เท่ากันโดยการเติมเลขสองเข้าไปดังนั้นอัตราส่วนที่หนูจะได้ออกมาเป็นสองต่อหนึ่งแล้วตรงนี้หนูก็จะได้เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขสองเป็นแบบนี้ค่ะ นะแล้วก็อย่างเช่นข้อต่อไปข้อที่สามอ่ะอีกข้อหนึ่งนะอันเนี้ย เอ็น เอ มีหนึ่ง อันเนี้ยคลอรีนมีสองอันนี้ เอ็น เอ มีหนึ่งคลอรีนมีหนึ่งเพราะฉะนั้นเติมเลขอะไร เติมเลขสอง พอหนูเติมเลขสองแล้วปุ๊บ เอ็น เอ ซ้ายมือมีเพียงแค่หนึ่งหนูต้องเติมเลข สอง อัตราส่วนที่หนูจะได้ออกมาในข้อนี้ก็จะเป็นสอง ต่อ หนึ่งแล้วได้โซเดียมคลอไรด์ออกมาเป็นเท่าไหร่ลูกออกมาเป็นสองอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการดุลสมการเคมีนะคะเพราะฉะนั้นหนูทำให้เสร็จด้วยนะแต่ละข้อนะคะชดเชยที่เราไม่ได้เรียนไปแล้วก็เดี๋ยวก็ดูคำตอบแล้วก็ส่งมาให้ครูด้วยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราดุลใช่ไหมคะเขียนก่อน วงไว้ก่อนอันนี้คือเราดุลอ่ะเราใส่เลขเข้าไปอันนี้เราใส่เลขเข้าไปตรงนี้ แล้วอันนี้ตัวไหนอีกอ่ะตัวนี้หนูใส่เลขเข้าไป อ่ะแล้วตัวนี้ก็ใส่เลขใช่ไหมแล้วก็อันนี้ใส่เลข แล้วก็อันนี้ใส่เลขเพราะฉะนั้นนักเรียนดูนะอันนี้คือเลขที่ดุลค่ะแต่หมายความว่าแต่ไม่ได้หมายความว่าไอตัวเลขที่ไม่ได้ดุลตรงนี้ไม่ได้มีจำนวนนะถ้าเกิดตัวไหนที่เราไม่ต้องดุลก็คือเราบอกไปเลยว่ามันมีอัตราส่วนเท่ากับหนึ่งนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ อ่าตอนนี้มันจะมีโจทย์ที่นักเรียนต้องแก้ไขซึ่งในหนังสือ เขาพิมพ์ผิดให้มาเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครูดูก่อนว่าตัวไหน ก็จะมีข้อที่เท่าไหร่วะ ข้อที่สิบเจ็ดอ่ะข้อที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดนะตึ๊ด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 ไฮโดรเจนตรงเนี้ยจากสองตรงเนี้ยเปลี่ยนเป็นเลขสาม ไฮโดรเจนนะ อ่ะไฮโดรเจนตรงนี้นะคะ จากสองตรงเนี้ยค่ะเปลี่ยนเป็นห้อยสาม นะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่ง อีกข้อหนึ่งในหน้าเก้าสิบ เก้าสิบนะ เอ่อเก้าสิบจะเป็นข้อ ข้อไหนวะ โฟกัสกล้องไม่ได้อีก เก้าสิบจะเป็นข้อ สามสิบสาม ข้อสามสิบสามตรงเนี้ย S ตรงเนี้ย S ตัวเนี้ยนะคะนักเรียนเปลี่ยน S ตัวเนี้ยเป็นออกซิเจนเป็น O นะคะแล้วก็ทำออกมามีทั้งหมดสี่สิบข้อซึ่งจะบอกว่าโจทย์มันเหมือนน้อยใช่ปะการดุลสมการแต่แบบปวดหัวสุดก็จะประมาณนี้นะคะดังนั้นพอทำเสร็จแล้ว ต้องรับผิดชอบตัวเองด้วยนะอย่าขี้เกียจนะก็ถ่ายรูป สิ่งที่ตัวเองทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วแล้วก็สร้างกลุ่ม ไม่ใช่สร้างกลุ่มสร้างอัลบั้มตัวเองแล้วก็ส่งให้ครูในในกลุ่มเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวครูส่งเฉลยให้นะคะ โอเคนะสู้ๆเราไม่ได้เรียนที่โรงเรียนด้วยแล้วก็ไม่ได้เจอกันด้วยเพราะฉะนั้นใช้วิธีการนี้เอานะใครไม่เข้าใจยังไงก็ทักถามครูได้เลยจ้าบ๊ายบาย